ตัวหนึ่ง
ใช่ไหม
ในปีหน้า ก็อาจจะเป็นร้อยสามสิบ แต่คือว่าสิ่งที่
เออร้อยสามสิบ
เพราะว่าอะไรปีนี้มันสิบสามบาทผมจ่ายได้
เออเออ
ปีหน้าผมก็จ่ายได้ร้อยสามสิบแต่ปีนี้เกิดมันดันมาถึง
เพดาน
ล้านล้านละสามพันล่ะ โดนสามพันบาทเห็นไหมเดี๋ยวคนเนี่ยไปเรียนกับผมเนี่ยจะตกใจอย่างนี้เลยเฮ้ยแล้วทำไมกฎหมายมันไม่เสถียรวะ มันเหมือนบันไดสามขั้นอ่ะหนึ่งสองสามทั้งที่จริงตรงนี้มันไม่มีขั้นแต่มันร่วงลงมาไงปีเนี้ย คนแล้วแล้วคุณอบตต่างๆองค์กรปกครองส่วนต่างๆช้ำมาจากสองปีแรกด้วยความงงด้วยด้วยด้วยการประกาศลดด้วย เงินลูกพี่ก็ไม่ให้แล้วคุณคิดว่าปีสองห้าตอนนี้เราเป็นหกห้าสองห้าหกห้าเนี่ยคุณคิดว่าให้ออกเองคุณคิดว่าไม่ดันเต็มเรทเหรอ ไม่เกือบถึงเพดานเหรอ เพราะว่าจริงๆตอนเนี้ย ไอ้เรทเพดานเนี่ยมันใกล้เคียงกับเรทภาษีโรงเรือนเก่านะ สิบสองจุดห้า พี่บอกให้ เข้าใจตรงประเด็นนี้ไหมคุณผมเคยได้ สิบสองจุดห้า กฎหมายออกมาดิกูปีนี้ก็ยังพอจะได้สักสามสิบสักสัก สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเกิดมีร่วงลงมาอีกเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่นิดเดียวอ่ะปีนี้ก็ต้องไปใช้เรทบันไดนู้น นอกจากว่ามีถ้ามีประกาศลดอีกอบตยิ่งช้ำนะแล้วเดี๋ยวพอให้ทำเองเก็บเองคุณคิดว่าเขาจะปล่อยให้คุณมาใช้เรทเตี้ยๆอย่างเงี้ยเหรอไม่มีทาง เพราะฉะนั้นพวกคุณรู้แล้วเนี่ยคุณไปอธิบายกับพวกลูกค้าที่ว่าเอ้ยกูไม่เป็นไรหรอกปีนี้ดีใจจ่ายสิบบาท เดี๋ยวปีหกห้าเนี่ยผมผมว่างานละเอียดอะเคยดูดิ ละเอียดผมบอกได้เลยเพราะว่ามันจะมาแบบ
พี่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไหนๆก็คุยถึงเรื่องรถตรงนี้แล้ว อย่างในตัวบทเนี่ยไม่มีคำว่าปีแรกที่ใช้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มีแน่นอน
มีมีแต่เรื่องการผ่อนชำระ
อ๋อ
มีมีอยู่ในมาตราเก้าสิบกว่าเรื่องการผ่อนชำระแต่แต่ตรงนั้นพี่ไม่เอาไงเพราะว่าผ่อนชำระลูกความพี่ลูกค้าพี่เป็นคนมีตังค์จ่ายอย่างเดียวไม่ผ่อน
ไม่ใช่ คือส่วนลดส่วนลดไม่มีแน่นอนในตัวบท
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเวลาเขาออกกฎหมายมาเวลาเขาจะลดเนี่ยเขาจะออกเป็นพระราชกฎีกาลดเป็นเรื่องๆลดเป็นช่วงๆอย่างเงี้ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ลดนี่ออกเป็นกฎหมายมานะพี่ก็แนบไปให้
ที่ที่ผมถามไม่ใช่อะไรวันนั้นที่ผมไปเอาที่เขตอ่ะ
นั่นแหละ
เขาชี้ให้ผมเห็นเขาชี้ให้ผมดูในตัวผมก็ผมยังคุยกับพี่เลยว่ามียี่ห้าห้าสิบเจ็ดห้า
เขาเขา เขาเขาชี้ให้นี่หรือเปล่า ไม่เปิดมาดิเดี๋ยวเปิดให้ดู
ผมก็เลยว่า
คือเขาชี้ตัวนี้ เขาชี้ตัวนี้เขาเรียกการผ่อนชำระภาษี
เอาละครับพี่
อยู่ในมาตราเก้าสิบกว่า
แต่ที่เขาให้ถ่ายมาหนากว่านี้ประมาณสักสามเท่าอะ แต่ก็ไม่เคยดูสักใบเลย
จะจะเอามันคือมันไม่รู้จะโอ้โหอยากอ่านอะไรวะ
นี่ ที่เขาชี้ให้ดูเนี่ยอยู่ในมาตราเก้าสิบเจ็ดนี่
เออเออเนี่ยพี่
ก็เขาเขา
ร้อยปีที่หนึ่งร้อยละยี่สิบห้า
ดูหัวข้อมันนี่ว่าเรื่องอะไร
เรื่อง
เขาเขียนว่าอะไรมาตราเก้าสิบเจ็ด
บรรเทา บรรเทาการชำระภาษีสามปีแรก
บรรเทาอาการชำระผ่อน
ผ่อนจ่าย
เออ
ผ่อน
ไม่ไม่คือการผ่อนจ่ายไงก็บอกผ่อนแล้วมันจะเกี่ยวกับปีหน้าทำไมมันก็ทุกปีมันก็คิดแบบนี้แหละไอ้ผ่อนก็เรื่องผ่อนไปถ้าใครไม่ผ่อนก็เรื่องผ่อนเพราะฉะนั้นการที่คุณมาพูดแบบนี้ทำให้เนี่ยเห็นไหมคุณไขว้เป๋หมดว่าปีหน้าจะเก็บคือมันเอาเรื่องผ่อนมารวมกับค่าภาษีอีกคนก็งงใหญ่เฮ้ยปีหน้าเก็บ
อันนี้มันคือของปีนี้ปีหน้าก็จะมาทุ่มอีก
เออจะผ่อนเออเออเข้าใจไหมคือคนก็เลยงงว่าเฮ้ยปีหน้าเก็บยี่ห้ามันไม่มี
อ๋อ
ผู้ใช้ผู้ผู้บังคับใช้บอกผมว่าปีแรกเขาเก็บยี่ห้าเปอร์เซ็นต์
ผมจะบอกนะ ก็ก็ก็นั่นไง
ผู้บังคับใช้
ก็นั่นไงมันไม่เข้าใจไง
ผมก็เลยว่า
คือจริงๆอ่ะตัวนี้ไม่น่าไปบอกพอไปบอกปุ๊บเนี่ยจะเกิดคำถามแบบนี้ไง
ขีดเลย
มันไม่ใช่เป็นเรื่องของอัตราภาษีในแต่ละปีมันเป็นเรื่องของการผ่อนใครอยากผ่อนก็ไปทำแต่ถ้าคุณมาบอกแค่ว่าปีนี้เก็บยี่สิบห้าเฮ้ยกฎหมายแล้วไอ้เดทที่ออกมาเนี่ยจะไปใช้ยังไง
เออ อันไหนคือผ่อน
บรรเทานี่ไงบรรเทาการ
นั่นแหละมันอยู่ในหมวดนั่นแหละหมวดบรรผ่อนหมวดบรรเทานั่นแหละ
เทา ชำระภาษี อ๋อในสามปีแรกการจะเก็บ